ประกาศิตจอมมารตอนที่ห้าสิบ ห้าสิบสองเนาะ ในเวลานี้เองน้ำเสียงเย็นชาของสตรีนางหนึ่งก็ดังขึ้นเอะอะอะไรกันจะอยู่สงบงบ จะอยู่สงบสงบสักวันไม่ได้เลยหรืออีหูหยินเยื่องย่างมาในชุดม่วงพริ้วไหว จินจูอินจูยังคงสวมชุดติดอาวุธหนึ่งซ้ายหนึ่งขวาตามประกบด้านหลังนายหญิงเจียงเฉิงรีบแจ้งเรื่องท่านแม่คนสกุลเหวินมาศิษย์น้องหกถูกผู้มันจับตัวไปขอรับอีหูหยินกล่าวว่าพวกเจ้าตะโกนเสียงดังขนาดนั้นกระทั่งข้าอยู่ข้างในยังได้ยินหมดแล้วอย่างไรแค่จับตัวไปไม่ใช่ฆ่าตายสักหน่อยแค่นี้ถึงกับต้องโมโหโทโสกัดฟันกระทืบเท้ากันเชียวเจ้ายังมีสารรูปเหมือนว่าที่ประมุขตระกูลอยู่ไหมตั้งสติหน่อยนางพูดจบก็หันไปทางประตูใหญ่ของสนามฝึก ผู้บำเพ็ญเพียรสกุลบนในเสื้อคลุมลายตะวันเพลิงเดินเรียงแถวกันเข้ามาด้านหลังผู้บำเพ็ญเพียรพวกนี้มีสตรีสวมเครื่องแต่งกายสีสันสวยใสเดินหน่วยนาฏตามเข้ามาสตรีนางนี้มีเรือนร่างอรชรใบหน้างามชะแลมชายตาชม้อยชม้ายริมฝีปากแดงดังเปลวเพลิง เหนือปากมีไฝสีดำเม็ดเล็กเม็ดหนึ่งนับได้ว่าเป็นหญิงงามค่อนข้างโดดเด่นเพียงแต่ทั่วทั้งตัวแพรวพราวด้วยปิ่นและต่างหูเหมือนอยากจะขนเครื่องประดับทั้งร้านกับความซี่เนหาที่เจ้านายมอบให้มาประโคมใส่เต็มตัวเสียของเป็นอย่างยิ่ง นางก็คือหวางหลิงเจียวผู้ถูกเว่ยอูเชียนซัดกระเด็นจนกระอักเลือดที่สีชานคราวก่อนนั่นเอง หวาง หลิงเจียวเม้มปากอมยิ้มและเอ่ยว่าอี้หูหยินข้ามาอีกแล้ว สีหน้าวี่อูหยินปราศจากคลื่นอารมณ์ราวกับรู้สึกว่าหากเสวนากับนางมากกว่านี้สักประโยคจะทำให้ปากตัวเองต้องแปดเปื้อน หวางหลิงเจียวเดินลงบันไดประตูใหญ่ตอนนี้เองอีหูหยินได้เอ่ยขึ้นเจ้าจับศิษย์สกุลเจียงแห่งอินเมืองของข้าไปทำไม หวางหลิงเจียวเอ่ยว่าจับหรือท่านหมายถึงคนที่ถูกจับข้างนอกนั่นนะเรื่องนี้พูดแล้วอย่าพวกเราเข้าไปนั่งข้างในแล้วค่อยๆคุยกันดีกว่ากระมัง การที่บ่าวคนหนึ่งมาเยี่ยมเยือนแต่กลับไม่ทำทั้งแจ้งล่วงหน้าและขออนุญาตอยู่ๆก็บุกเข้าประตูใหญ่ของตระกูลอื่น ทั้งยังเรียกร้องเต็มปากเต็มคำว่าจะเข้าเรือนไปนั่งข้างในแล้วค่อยๆคุยกันสีหน้าอีหูหยินจึงยิ่งเย็นเยียบเคร่งขรึมนิ้วชี้มือขวาที่สวมแหวนเงินวัชระม่วงกระตุกเบาๆสองทีหลังมือขาวผ่องปรากฏเส้นเลือดดำปุดโปนขึ้นเล็กน้อยอีหูหยินเอ่ยเข้าไปนั่งคุยข้างในหรือ หวางหลิงเจียวตอบว่าแน่นอนตอนมาถ่ายทอดคำบัญชาคราวก่อนข้ายังไม่ทันได้นั่งด้วยซ้ำเชิญครั้นได้ยินคำว่าคำบัญชาเจียงเฉิงเค้นเสียงขึ้นจมูกทีหนึ่งสองพี่น้องจินอูอินจูต่างมีสีหน้าขุ่นเคืองเช่นกัน แต่หวางหลิงเจียวผู้นี้เป็นคนโปรดข้างกายเหวินเฉาตอนนี้จึงไม่อาจล่วงเกินนางดังนั้นแม้อีหูหยินจะยิ้มหยันเต็มวงหน้า รู้สึกกระอักกระอ่วนอยู่เต็มอดกับยังคงกล่าวว่าก็ได้เจ้าเข้าไปสิ หวางหลิงเจียวแย้มยิ้มและเดินเข้าไปจริงๆแต่ปากว่าบอกว่าจะเข้ามานั่งทว่านางกลับไม่ได้รีบนั่งทั้งยังเที่ยวเดินสำรวจรอบป้อมบงกชอย่างสนอกสนใจพลางวิพากษ์วิจารณ์ไม่หยุดปาก ป้อมบงกชแห่งนี้ไม่เลวเลยเสียแต่ใหญ่โตก็จริงแต่ทว่าตัวเรือนกลับคร่ำคร่าไปหน่อยไม้กระนำปิดปีสีก็น่าเกลียดน่าเกลียดไม่สดใสเอาเสียเลย อีหูหยินท่านเป็นนายหญิงที่บกพร่องไปหน่อยนะไม่รู้จักตกแต่งบ้านช่องให้ดูดีหรือไงคราวหน้าเอาผ้าโปร่งสีแดงมาแขวนเพิ่มสิมันจะได้น่ามองวางหลิงเจียวเดินไปตามทางพลางตีนั่นตีโน่นไม่หยุดราวกับที่นี่เป็นสวนหลังบ้านของตัวเองก็มิปานหัวคิ้วอีหูหยินกระตุกยึกยึกจนเว่ยอูเชียนกับเจียงเฉิงเห็นแล้วต่างรู้สึกว่านางพร้อมจะอาละวาดสังหารคนได้ทุกเมื่อ หลังจากเดินชมและชี้นิ้วสั่งจบในสุดหวังหลิงเจียวก็เข้ามานั่ง ในห้องโถงไม่หนำซ้ำยังถือวิสาสะนั่งตรงตำแหน่งประธานโดยที่ไม่ใครเชื้อเชิญนางนั่งอยู่ครู่หนึ่งแต่ไม่เห็นมีใครมาปฏิบัติจึงขมวดคิ้วและตบโต๊ะถามว่าว่าน้ำชาล่ะแม้นางจะมีแสงไข่มุกเลื่อมพรายทั้งตัวแต่กลับแสดงกิริยาวาจาไร้มารยาทขาดการอบรมสั่งสอนทำพฤติกรรมน่ารังเกียจสารพัดมาตลอดทางกระทั่งทุกคนเห็นจนเริ่มชินชาไปเสียแล้วกระทั่งอีส่วนอีหูยินที่นั่งตำแหน่งรองลงมายามชายกระโปรงกับชายเสื้อกว้างของชุดสีม่วงแผ่ขยายกลับทำให้ยิ่งดูอรชรท่วงท่างามสง่าสองพี่น้องจินจูอินจูที่ยืนรอบทอยู่ด้านล่างนายหญิงถึงกับเหยียดยิ้มน้อยๆตรงมุมปาก อินจูตอบว่าไม่มีชาอยากดื่มก็รินเอง หวางหลิงเจียวเบิกตาคู่งามถามอย่างประหลาดใจบ่าวสกุลเจียงไม่ทำงานทำการกันหรืออินจูตอบบ่าวสกุลเจียงมีงานอื่นที่ต้องสำคัญต้องทำงานยกชารินน้ำพวกนี้ไม่จำเป็นต้องให้ใครทำแทนไม่ได้เป็นง่อยสักหน่อย หวางหลินเจียวเพ่งพินิจพวกนางสักพักก็ถามขึ้นว่าพวกเจ้าเป็นใครอีหูหยินกล่าวว่าสาวใช้ข้างกายข้าหวางหลิงเจียวพูดอย่างดูแคลนอีหูหยินสกุลเจียงของพวกท่านไม่ได้ความเอาเสียเลยแบบนี้ใช่ไม่ได้กระทั่งสาวใช้ยังกล้าสอดปากซีซัวกลางห้องโถงบ่าวอย่างนี้หากอยู่ในสกุลเหวินต้องถูกตบปาก เว่ยเฉินคิดในใจแต่ตัวเจ้าที่กล่าวคำพูดนี้ก็เป็นบ่าวไม่ใช่หรือไงอีหูหยินกล่าวอย่างไม่สะทกสะท้านจินจูอินจูไม่ใช่บ่าวไพร่ทั่วไปพวกนางอยู่ข้างกายข้ามาตั้งแต่เด็กนอกจากข้าแล้วไม่เคยรับใช้ใคร และไม่มีใครหน้าไหนตบปากพวกนางได้ไม่งั้นทั้งไม่อาจตบและไม่กล้าตบวางลิ้นเจียวเอ่ยอีหูหยินพูดอย่างนี้ได้เยี่ยงไรในบรรดาตระกูลใหญ่สูงส่งต่ำต้อยต้องแยกให้ชัดจะได้ไม่วุ่นวายบ่าวไพร่ก็ควรทำตัวเยี่ยงบ่าวไพร่อีหูหยินกลับเห็นดีเห็นงามกลับประโยคที่ว่าบ่าวไพร่ก็ควรทำตัวเยี่ยงบ่าวไพร่ นางใช้ตามองเว่ยเชินแวบหนึ่งกระสุกเห็นพ้องเป็นอย่างยิ่งจึงกล่าวอย่างทะนงมิผิดจากนั้นนางก็ตั้งกระทู้ถามเจ้าจับลูกหลานผู้นั้นของสกุลเจียงแห่งอินเมืองไปเพื่อการใดกันแน่ หวางลิ้นเจียวว่าอีหูหยินขีดเส้นแบ่งกับเจ้าเด็กนั้นไว้ให้ดีเถอะข้าจับได้คาหนังคาเขาว่ามันมีจิตคิดชั่วเลยคุมตัวไปรับโทษแล้วอีหูหยินเลิกคิ้ว มีจิตคิดชั่วหรือเจียงเฉิงพูดอย่างเหลืออดศิษย์น้องหกจะมีจิตคิดชั่วอะไรได้หวางลิ้นเจียวกล่าวข้ามีหลักฐานนำเข้ามาศิษย์สกุลเหวินก็หนึ่งนำว่าวตัวหนึ่งเข้ามาหวางลิ้นเจียวเขย่าว่าวดาวนั้นและกล่าวว่านี่อย่างไรหลักฐาน เว่ยอูเชียนยิ้มหยันว่าวปีศาจตาเดียวที่เห็นได้ดาดดื่นจะถือเป็นหลักฐานได้อย่างไรหวางลิ้นเจียวยิ้มเยือกเย็นจะนึกว่าข้าตาบอดหรือดูให้ชัดชัดสิ นางใช้นิ้วชี้จึงย้อมเล็บมันสีแดงสดวาดไปมาบนว่าวตัวนั้นพลางวิเคราะห์อย่างมั่นอกมั่นใจว่าวตัวนี้มีสีอะไรสีทองปีศาจตาเดียวมีรูปร่างเช่นไรกลมอีหูหยินถามแล้วอย่างไรลิงเจียวตอบว่าอย่างไรหรืออีหูหยินท่านยังไม่เข้าใจอีกหรือสีทองกลมเหมือนสิ่งใดดวงตะวันอย่างไรเล่า ขณะคนอื่นต่างตกตะลึงอ้าปากค้างนางกลับพูดอย่างกระหยิ่มยิ้มย่องว่าว่าวมีมากมายหลายประเภททำไมเขาต้องทำว่าวปีศาจตาเดียวทำไมต้องทาสีทองเขาทำเป็นรูปอื่นไม่ได้หรือและทำไมถึงไม่ทาสีอื่นหรือพวกท่านจะบอกว่าเป็นเรื่องบังเอิญไม่ใช่แน่ๆคนพวกนี้จะจงใจเขายิงว่าวรูปร่างเช่นนี้แท้ที่จริงฉกฉวยแฝงในยิงสุริยันเขาคิดจะยิงสุริยันให้ร่วงหรือนี่ถือว่าไม่ควรไม่เคารพสกุลเหวินแห่งฉีซานอย่างใหญ่หลวงนี่สิ่งนี้ยังไม่ใช่จิตคิดชั่วอีกหรือไง เห็นนางนึกว่าตัวเองฉลาดเสียเต็มประดาปั้นน้ำเป็นตัวพูดมาได้จนจบในเจียงเฉิงก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปถึงว่าวตัวนี้จะเป็นสีทองและกลมแต่ก็ห่างไกลจากดวงตะวันนับหมื่นนับแสนแปดพันลี้ตรงไหนกันที่เหมือนไม่เหมือนสักนิดเว่ยอูเชียนพูดเช่นนั้นหากเป็นอย่างที่เจ้าพูดกินส้มมันได้ด้วยสิส้มไม่ได้เป็นสีทองและกลมดอกเหลือแต่ข้าคุ้นๆว่าเคยเห็นเจ้ากินมากกว่าหนึ่งครั้งนะ วางหลิงเจียวถึงตาใส่ขาวส่วนอีหูหยินกล่าวเสียงเย็นเยียบดังนั้นที่เจ้ามาคราวนี้เขาเป็นว่าวตัวนี้หรือวางลิ้นเจียวตอบต้องไม่ใช่อยู่แล้วครั้งนี้ข้าตัวแทนของสกุลเหวินและคุณชายเหวินมาลงทัณฑ์คนผู้หนึ่งเว่ยอูเชียนใจกระตุกวูบจริงดังคาด ชั่วอึดใจตาหวางลิ้นเจียวก็ชี้มาทางเขาตอนเจ้านี้อยู่บนเขาธราชิงภพมันช่วยจังหวะตอนคุณชายเหวินกำลังสู้กับเต่าดำมฤตยูอย่างกระหายพูดจาหยาดเหยียมและ หยามเหยียดและก่อกวนอยู่หลายครั้งทำให้คุณชายเหวินเหนื่อยล้าทั้งกายใจจนเกลียบเที่ยงพล้ำกระทั่งสูญเสียกระบี่คู่กาย ครั้นเห็นนางพูดจากับดำเป็นขาวแต่งเรื่องเรื่อยเปื่อยเจียงเฉิงก็โกรธจนหัวเราะออกมาเว่ยฉันนึกขึ้นว่าเช้าวันนี้จางเฟิงเหมียนออกไปข้างนอกเขาจึงคิดในใจพวกมันจงใจเลือกมาเวลานี้หรือที่จริงเจตนาล่อยท่านอาเจียงออกไปกันแน่ หวางหลิงเจียวพูดต่อโชคยังดีที่สวรรค์คุ้มครองคุณชายเหวินทำให้แม้เขาสูญเสียกระบี่คู่กายแต่สุดท้ายก็ยังจัดการเต่าดำมฤตยูได้อย่างน่าใจหายใจความทว่าสำหรับเจ้าเด็กนี้จะผ่อนปรนไม่ได้เป็นอันขาดวันนี้ข้ามาตามบัญชาของคุณชายเหวินอีหูหยินโปรดลงโทษผู้นี้อย่างหนักให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่คนอื่นๆในสกุลเจียงแห่งอินเมิ่งด้วย เจียงเฉิงเอ่ยว่าท่านแม่อีหูหยินก็กล่าวว่าหุบปาก พอเห็นปฏิกิริยาของอีหูหยินหลินหว่างเจียวก็รู้สึกพอใจเป็นอย่างยิ่งเว่ยอิงผู้นี้ถ้าจำถ้าข้าจำไม่ผิดเป็นบ่าวสกุลเจียงแห่งอินเมิ่งสินะเวลานี้ประมุขเจียงไม่อยู่ข้าเชื่อว่าอีหูหยินคงรู้จักชั่งน้ำหนักความสำคัญไม่เช่นนั้นหากสกุลเจียงแห่งอินเมิ่งจะปกป้องเขามันก็ชวนให้น่าสงสัยว่าข่าวลือบางเรื่องอาจเป็นความจริงกระมัง <laughs> นางนั่งปิดปากหัวเราะบนที่นั่งตำแหน่งประธานอันเป็นที่นั่งประจำของเจียงเฟิงเหมียนอีหูหยินเหลือบตามองด้วยสีหน้าดำทะมึนครั้นเจียงเฉิงได้ยินคำพูดแฝงในของนางก็ตะคอกถามข่าวลืออะไร หวางหลิงเจียวหัวเราะและกล่าวว่าเจ้าว่าข่าวลืออะไรว่าถ้าไม่ใช่นี่รักครั้งเก่าสมัยประมุขเจียงยังหนุ่ม เมื่อครั้งเห็นสตรีนางนี้กล้าปั้นน้ำเป็นตัวเรื่องของเจียงเฟิงเหมียนต่อหน้าในใจเว่ยเฉินก็เกิดเพลิงโทสะลุกโชนเขาเอ่ยอย่างเดือดเดือนเดือดดาลว่าเจ้านี่มันแต่ใครจะรู้ทันใดนั้นเขาเจ็บแปรบที่กลางแผ่นหลังเขาทั้งสองอ่อนยวบอย่างควบคุมไม่อยู่นั้นเป็นเพราะจู่ๆอีฮูยินก็ตวัดแส้ขึ้นหลังเขาทีหนึ่งเจียงเฉิงร้องเสียงหลงว่าท่านแม่ อีฮูหยินยืนขึ้นวชิระม่วงแปรสภาพเป็นแส้กระแสอัศนีบาทไหลเวียนบริเวณมือที่ดูราวกับหยกเย็นของนางนางตวัดบุตรชายเจียงเฉิงเจ้าหลีกไปไม่ฉะนั้นเจ้าก็คุกเข่าด้วย เว่ยอูเชียนพยายามยันกายลุกขึ้นบอกเจียงเฉิงหลีกไปซะเจ้าไม่ต้องสนใจข้าอีหูหยินตวัดแส้อีกครั้งฟาดจนเว่ยอูเชียนล้มลงไปกับพื้นดังเดิมแล้วเค้นเสียงลอดไรฟันข้าเคยพูดไว้แต่แรกแล้วเจ้านี่มันเจ้ามันตัวแหกกฎไม่ช้าก็เร็วต้องนำหายนะครั้งใหญ่มาสู่สกุลเจียง เว่ยอูเชียนผลักเจียงเฉิงออกและกัดฟันรับโทษทัณฑ์โดยไม่เอ่ยคำและไม่ขยับหนีแม้อูหูหยินมักเผชิญหน้ากับเขาด้วยถ้อยคำดุด่ารุนแรงทว่าไม่เคยลงมือกับเขาอย่างโหดเหี้ยมจริงๆสักครั้งอย่างมากก็แค่เฆี่ยนเขาสองสามทีลงโทษเขาด้วยการให้นั่งคุกเข่าและสั่งกักบริเวณ เพียงไม่นานเจียงเฟิงเหมียนก็จะปล่อยออกมาทว่าหนนี้กลับถูกแส้เคี่ยนอย่างแรงหลายสิบทีฟาดจนแสบร้อนไปทางแผ่นหลังทั้งชาและปวดไปทั้งตัวทรมานจนสุดจะทนแต่ถึงอย่างไรก็ต้องทนให้ได้หากวันนี้ไม่ลงโทษจนสาแก่ใจหวังหลิงเจียวไม่สาแก่ใจคนสกุลหวนแห่งฉีซานเรื่องนี้ต้องไม่จบไม่สิ้นแน่หวังหลิงเจียวมองอย่างกระหยิ่มยิ้มย่องหลังจากอีหูหยินเคี่ยนเสร็จก็ตวัดวชิระม่วงกลับทันทีปล่อยให้เว่ยอูเชียนคุกเข่ากับพื้นร่างท่อนบนเซไปข้างหน้าคล้ายจะล้มคว่ำแม้เจียงเฉิงอยากเข้าไปประคองแต่อีหูหยินกลับเอ่ยเสียงเข้มๆยืนเฉยๆห้ามประคองมันเจียงเฉิงถูกจินจูและอินจูจับตัวไว้ส่วนเว่ยอูเชียนฝืนได้สักพักก็ล้มคว่ำลงกับพื้นนอนฟุบนิ่งไม่ไหวติงหวังหลิงเจียวพูดด้วยความประหลาดใจจบแล้วหรืออีหูหยินเค้นเสียงไม่ฉะนั้นจะทำไมหวังหลิงเจียวเอ่ยแค่นี้หรือคิ้วเรียวของอีหูหยินเลิกขึ้นพร้อมกันนางเอ่ยถามสิ่งใดเรียกว่าแค่นี้หรือเจ้าคิดว่าวชิระม่วงเป็นอาวุธวิเศษระดับใดกันเขาโดนเฆี่ยนขนาดนี้เดือนหน้าก็ยังไม่หายถือว่าได้รับโทษสะสมแล้ว หวังหลิงเจียวกล่าวว่าแต่สุดท้ายแผลก็ยังมีวันหายได้อยู่ดีอย่าเจียงเฉิงย้อนอย่างขุ่นเคืองเจ้าต้องการอะไรอีกหวังหลิงเจียวกล่าวว่าอีฮิวหยินในเมื่อเป็นการลงโทษย่อมต้องทำให้เขาหลาบจำไปชั่วชีวิตให้เสียใจเรื่องนี้ไปจนวันตายและไม่กล้าทำผิดอีกหากเพียงโดนแส้เคี่ยนพอเขาพักรักษาตัวสักระยะก็กลับมากระโดดโลดเต้นได้ใหม่นั่นจะเรียกว่าการลงโทษได้อย่างไรเด็กอายุเท่านี้พอแผลหายก็ลืมเจ็บง่ายเป็นที่สุด ทำเช่นนี้ไม่เห็นจะเกิดประโยชน์อะไรอีหูยินถามเจ้าจะเอาอย่างไรตัดขาเขาทิ้งทั้งสองข้างไม่ให้เขากระโดดโลดเต้นได้อีกงั้นหรือ หวังหลิงเจียวกล่าวว่าคุณชายเหวินเป็นคนใจกว้างมีเมตตาเรื่องโหดร้ายป่าเถื่อนเยี่ยงการตัดขาทิ้งสองข้างย่อมทำไม่ลงก็เพียงตัดมือขวาเจ้าเด็กนี้ข้างเดียวนอกจากนี้เขาจะไม่ถือสาหาความอีก สตรีนางนี้เป็นแค่จิ้งจอกแอบอ้างบารมีเสืออาศัยว่าเหวินเฉาให้ท้ายจึงฉวยโอกาสแก้แค้นเว่ยอูเชียนคือซัดนางเป็นหนึ่งฝ่ามือตอนอยู่ในถ้ำใต้ดินเขาทาราชิงทบ อีหูหยินมองเว่ยอูเชียนด้วยหางตาคราหนึ่งตัดมือขวาเขาหรือหวางหลิงเจียวเอ่ยว่าถูกต้องอีจื้อเหยียนลุกขึ้นเดินอ้อมเว่ยอูเชียนเยื้องยางเชื่องช้าคล้ายกำลังพิจารณาข้อเสนอนี้เว่ยอูเชียนเจ็บจนโงหัวไม่ขึ้นเจียงเฉิงก็สะบัดตัวหลุดจากจินจูอินจูโผล่เป้าไปคุกเข่าลงกับพื้นและบังตัวเว่ยอูเชียนไว้ท่านแม่ท่านแม่โปรดอย่าได้อย่าโปรดท่านได้โปรดอย่าอย่าเรื่องจริงไม่ได้เป็นเช่นที่นางพูด หวังหลิงเจียวขึ้นเสียงคุณชายน้อยเจียงท่านกำลังหาว่าข้าเสกเรื่องงั้นหรือเหวยเช่นนอนฟุบอยู่บนพื้นกระทั่งพลิกตัวยังพลิกไม่ไหวเขาคิดในใจเสกเรื่องเสกเรื่องอะไรกันทันใดนั้นเขาก็มารู้ว่าเสกสรรปั้นเรื่องเดิมทีสตรีนางนี้เป็นสาวใช้หูหยินเหวินเฉาไม่ได้รับการศึกษาหรือรู้อักษรมากมายแต่กลับแสร้งทำเป็นสูงส่งมีปัญญาพยายามเลือกใช้ศัพท์แสงไม่เข้าใจก็แสร้งทำทีว่าเข้าใจถึงได้ใช้คำผิด เวลานี้สถานการณ์ล่อแหลมอย่างเห็นได้ชัดแต่ยิ่งในสถานการณ์เช่นนี้ในหัวคนเรายิ่งฟุ้งซ่านไม่อาจรวบรวมสมาธิและเอาแต่คิดเรื่องเหลวไหลไม่หยุดเว่ยอูเชียนพิจารณาสถานการณ์ยามนี้แล้วก็รู้สึกขบขันยิ่งนักหวังลิงเจียเมื่อรู้เนื้อรู้ตัวว่าทำเรื่องหน้าขายหน้ากล่าวว่าอีหูหยินท่านคิดให้รอบคอบเรื่องนี้สกุลเหวินแห่งสีชานของพวกเราย่อมไต่สวนจนถึงที่สุดแต่ท่านตัดมือเขาข้างหนึ่งให้ข้าเอากลับไปเมื่อมีสิ่งชดเชยสกุลเจียงแห่งอินเมิ่งก็ได้อยู่อย่างปกติสุขหาไม่แล้วคราวหน้าคุณชายเหวินถามถึงขึ้นมาเรื่องคงไม่ง่ายเช่นนี้ ในตาฮีหูหยินเกิดประกายแสงเย็นเยียบนางสั่งด้วยเสียงอันน่าขนลุก จินจินจูอินจูไปปิดประตูอย่าให้ผู้อื่นเห็นเลือดขอเพียงอีหูหยินบัญชาสองพี่น้องจินจูอินจูล้วนแต่ปฏิบัติตามพวกนางตอบรับเสียงใสว่าเจ้าข้าและช่วยกันปิดประตูใหญ่ของห้องโถงอย่างแน่นหนา เว่ยอุเชียนได้ยินเสียงปิดประตูแสงสว่างบนพื้นก็หายวับในใจรู้สึกหวาดกลัวอย่าบอกนะว่าจะตัดมือข้าข้างหนึ่งจริงๆเจียงเฉิงตกใจจนเสียขวัญรีบโผไปกอดขามารดาท่านแม่ท่านแม่นี่ท่านจะทำอะไรโปรดอย่าตัดมือเขาเลยนะ หลังจากหายหวาดกลัวเว่ยอุเชียนกัดฟันแน่ตันใจอย่างเด็ดเดี่ยวเขาบอกตัวเองในใจช่างเถอะหากสามารถแลกกับความสงบสุขของตระกูลมือข้างหนึ่งก็มือข้างหนึ่งมารดามันเถอะ อย่างมากนับจากนี้ข้าแค่ฝึกใช้กระบี่ด้วยมือซ้าย หวังหลิงเจียวตบมืออีหูหยินข้ารู้ว่าท่านจะต้องเป็นบริวารผู้จงรักภักดีต่อสกุลเหวินแห่งฉีซานที่สุดใครก็ได้มากดตัวเจ้านี้ไว้ อีหูหยินกล่าวไม่จำเป็นต้องให้เจ้าลงมือสองพี่น้องจินจูอินจูเดินเข้ามาหวังหลิงเจียวจึงเอ่ยอ้อท่านจะมีให้สาวใช้สองคนนี้จับเขาไว้หรือก็ได้เจียงเฉิงอ้อนวอนท่านแม่ท่านแม่โปรดฟังข้าพูดก่อนท่านขอข้าขอร้อง โปรดอย่าตัดมือเขาหากท่านพ่อรู้เข้าแล้วก็ เขาไม่เอ่ยถึงเจียงเฟิงเหมียนก็ยังดีๆอยู่ๆพอนึกถึงขึ้นมาสีหน้าอีหูหยินก็เปลี่ยนไปในบัดดลนางตวาดห้ามเอ่ยถึงพ่อเจ้าให้ข้าได้ยินเขารู้แล้วอย่างไรจะฆ่าข้าหรือหวังลิงเจียวพูดอย่างอารมณ์ดีอีหูหยินข้าละชื่นชมท่านจริงๆดูท่านับจากนี้ พวกเราต้องอยู่ที่จวนตรวจการได้อย่างเข้าขากันดีแน่อีหูหยินชักขาข้างที่เจียงเฉิงกอดไว้กลับมาพร้อมกับชายกระโปรงผ้าโปร่งสีม่วงหมุนตัวกลับมาเลิกคิ้วจวนตรวจการหรือ หวังหลิงเจียวกล่าวอย่างนิโรธใช่แล้วจวนตรวจการนี่ก็คือธุระเรื่องสำคัญเรื่องที่สองทำข้ามาอินเมิ่งสกุลเหวินแห่งสีชานของข้าออกคำสั่งตรวจการใหม่ให้สร้างจวนตรวจการหนึ่งแห่งทุกเมืองข้าขอประกาศตอนนี้เลยว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปป้อมบงกชคือจวนตรวจการสกุลเหวินในอินเมิ่งมิน่าเล่าไม่ครู่นางที่เดินเข้าเดินออก ทั่วป้อมบงกชประหนึ่งเป็นคฤหาสน์ของตัวเองที่แท้ก็ถือเอาป้อมบงกชเป็นฐานที่มั่นของสกุลเหวินในอินเมิ่งไปแล้วจริงๆเจียงเฉิงถามด้วยตาแดงก่ำจวนตรวจการอะไรกันนี่นี่มันบ้านข้า หวางหลิงเจียวขมวดคิ้วอีฮูหยิน ท่านต้องสั่งสอนบุตรชายให้ดีหน่อยหลายร้อยปีมานี้ร้อยตระกูลต่างยอมศิโรราบอยู่ใต้อำนาจสกุลเหวินเมื่ออยู่ต่อหน้าทูตสกุลเหวินจะใช้คำพูดแบ่งแยกสกุลข้าสกุลท่านได้อย่างไรทีแรกข้ายังลังเลว่าป้อมบงกชเก่าคร่ำคร่าขนาดนี้ทั้งยังมีโจรกบฏคิดคดโผล่มาอีกตั้งหลายคนจะสามารถรับภารกิจสำคัญอย่างการเป็นจวนตรวจการได้หรือแต่เห็นท่านเชื่อฟังคำสั่งข้าขนาดนี้และนิสัยท่านก็ถูกใจข้าข้าจึงตัดสินใจมอบเกียรติพิเศษนี้ พูดยังไม่ทันจบอีหูหยินก็ตวัดมือตบหน้านางเสียงดังลั่นการตบหน้าฉาดนี้ไม่ว่าเป็นเสียงหรือแรงล้วนแต่สะท้านฟ้าสะเทือนดินหวางหลิงเจียวถูกตบจนหมุนหลายตลบก่อนจะล้มเพลลงกับพื้นเลือดกระเนาไหลเป็นทางดวงตาคู่งามเบิกกว้าง ศิษย์สกุลเหวินในห้องโถงหลายคนต่างหน้าเปลี่ยนสีและเตรียมชักกระบี่ทว่าอีหูหยินเพียงสะบัดมือวชิระม่วงก็แผ่พุ่งวงแสงสีม่วงพร่าตาพลอยให้คนเหล่านั้นล้มหน้าหงายอีหยุนเดินในทุ่งท่างามสง่ามาถึงด้านข้างหวางหลิงเจียวหลุบตามองนางอย่างผู้อยู่สูงส่งกว่าทันใดนั้นก็โน้มตัวลงยื่นมือมากระชากผมหวางหลิงเจียวยกขึ้นแล้วก็ตบซ้ำอีฉาดด้วยความเดือดดาลนางบ่าวชั้นต่ำบังอาจนักนะ นายหญิงแห่งป้อมมงกฎทนมานานนักใบลานี้ใบหน้าเกรี้ยวกราดดุดันอยู่ในระยะประชิดหวางหลิงเจียวตกใจหวีดร้องเสียงหลงด้วยใบหน้าบวมไปครึ่งซีกอีหูหยินตบซ้ำอีฉาดอย่างไม่เกรงใจสักนิด ทำเอาเสียงกรีดร้องแสบแก้วหูของนางชะงักงันอีหูหยินตวัดจะตีสุนัขก็ต้องดูเจ้าของจะบุกเข้ามาบ้านมาบ้านข้าเจ้าบุกเข้ามาบ้านข้าจะลงโทษคนในบ้านข้าต่อหน้าข้าอย่างนั้นหรือเจ้ามันตัวอะไรถึงได้สามหาวเยี่ยงนี้พูดจบนางก็เหวี่ยงหัวหวางหลิงเจียวออกไปอย่างแรงแล้วดึงผ้าชนะออกมาเช็ดมือราวกับกลัวสกปรกจินจูอินจูซึ่งยืนอยู่เบื้องหลังนางก็มีรอยยิ้มดูแคลนปรากฏบนใบหน้าเช่นเดียวกับนางหวางหลิงเจียวปิดหน้าตัวเองด้วยมือสั่นเทาและกล่าวด้วยน้ำตาหนองหน้าเจ้าเจ้าเจ้ากล้าทำเรื่องเยี่ยงนี้สกุลเหวินแห่งฉีซานกับสกุลหวางแห่งอิงชวนไม่ทางปล่อยเจ้าไปแน่อีหูหยินโยนผ้าเช็ดหน้าลงพื้นยกขาถีบนางจนหงายหลังแล้วบริพาทหุบปากนางบ่าวชั้นต่ำสกุลอีแห่งเหมยซานของข้าเป็นตระกูลเซียนเก่าแก่ ที่ลดแล่นทั่วสารทิศมานับร้อยปีแต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยได้ยินสกุลหวางแห่งอิงชวนอะไรนั่นนี่เป็นตระกูลชั้นต่ำที่มุดออกมาจากซอกร่องน้ำทิ้ง ซอกร่องน้ำทิ้งแห่งใดกันทั้งตระกูลเป็นเยี่ยงเจ้าหรือไม่กล้าพูดเรื่องสูงส่งต่ำต้อยต่อหน้าข้าหรือข้าจะสั่งสอนเจ้าให้ว่าสูงส่งต่ำต้อยเป็นเยี่ยงไรข้าสูงส่งส่วนเจ้าต่ำต้อยด้านข้างนั้นเจียงเฉิงประคองเว่ยอูเชียนได้นอนฟุบอยู่บนพื้นขึ้นมาได้เพียงครึ่งไม่เห็นฉากนี้ทั้งสองต่างก็ตกตะลึงจนตาค้าง อีหูหยินส่งสายตาสั่งเบื้องหลังจินอูอินจูเข้าใจความในต่างแยกกันชักกระบี่ยาวออกคนละเล่มและเคลื่อนกายไปรอบห้องโถง ลงมือดุดันฉับไวชั่วพริบตาสามารถปิดชีพศิษย์สกุลเหวินไปได้หลายสิบคนหวังหลิงเจียวเห็นเหตุการณ์จนตัวใกล้จะถึงคราวนางจึงข่มขู่ด้วยแรงเฮือกสุดท้ายเจ้าคิดว่าจะฆ่าคนปิดปากได้หรือเจ้านึกหรือว่าคุณชายเหวินจะไม่รู้ว่าวันนี้ข้ามาที่ใดเจ้าคิดว่าถ้าเขารู้เขาจะปล่อยพวกเจ้าไปหรือจินอินจูยิ้มเยาะพูดอย่างกับมันปล่อยพวกเราแล้วอย่างนั้นแหละหวังลิงเจียวกล่าวข้าเป็นคนข้างกายคุณชายเหวินเป็นคนสนิทใกล้ชิดที่สุดของเขาหากพวกเจ้ากล้าแต่ต้องฆ่าแม้แต่ปลายก้อยเขาก็จะต้องอินจูเงื้อมือฟาดหน้านางอีกฉาดแล้วเยาะหยันจะทำไมจะตัดมือหรือตัดขาหรือว่าจะเผาวิหารเซียนเล่าหรือจะส่งทัพทหารหมื่นนายมาถล่มป้องบงกชให้ราบเป็นหน้ากลองจะสร้างจวนตรวจการอย่างนั้นหรือ อิจินจูถือกระบี่เดินเข้ามาในตาหวางลิงเกียวเต็มไปด้วยความหวาดกลัวนางกระถดกายถอยหลังโกรธพังร้องเสียงดังลั่นใครก็ได้ช่วยด้วยเหวินจูหลิวช่วยข้าด้วย อีหูหยินสีหน้าเย็นชานางใช้เท้าข้างหนึ่งเหยียบลงบนข้อมือของหวางหลิงเจียวและชักกระบี่คู่กายขณะคมกระบี่จะฟันลงมาจู่ๆถูกปัดออกพร้อมกับเสียงดังเกร็ง เว่ยอูเชียงกับเจียงเฉิงหันไปมองก็เห็นประตูห้องโถงสองบานเปิดผางถูกชายฉกรรจ์ร่างสูงใหญ่ผู้หนึ่งพังเข้ามาคนผู้นี้สวมชุดดำทั้งร่างและมีใบหน้าทะมึงถึงเขาก็คือองครักษ์พิทักษ์ข้างกายเหวินเฉาผู้มีตบะสูงส่งนามว่าเหวินจูหลิว เหวินจูจิ๋วเอ้ยไม่ใช่เหวินจูหลิว เมื่อกระบี่คู่กายหลุดจากมืออีหูหยินจึงยกวชิรม่วงขึ้นกันใบหน้าทรวงอกหัดสลายโอสถหรือเหวินจูหลิวพูดเสียงเย็นแมงมุมม่วงหรือ หวางหลิงเจียวถูกอีหูหยินเหยียบข้อมือไว้แน่นก็เจ็บจนหน้าเยเกมีน้ำตาไหลนองนางร้องสั่งเหวินจูหลิวเหวินจูหลิวเจ้ายังไม่รีบช่วยข้าอีกมาช่วยข้าเร็วๆเข้าอีหูหยินเค้นเสียงเหวินจูหลิวหัดสลายโอสถเจ้าไม่นามเดิมว่าเจ้าโจหลินไม่ใช่หรือทั้งที่ไม่ใช่แซ่เหวินแต่กลับดึงดันจะเปลี่ยนแซ่ตัวเองให้ได้แห่กันวิ่งตามเป็นพรวนเยี่ยงเป็ดทีละคนสองคนแซ่ของเจ้าสุนัขสกุลเหวินมันสูงส่งล้ำค่านักหรือไงถึงได้ทรยศสกุลลืมบรรพชนช่างน่าหัวเราะยิ่งนัก เหวินจูหลิวนิ่งเฉยไม่ไหวติงพูดอย่างเฉยเมยทุกคนล้วนแต่ต้องภักดีต่อนายตนทั้งสองพูดกันไม่กี่ประโยคหวังหลิงเจียวกรีดร้องอย่างสุดจะทน อีกรอบเหวินจูหลิวเจ้าเห็นสภาพข้าเวลานี้หรือไงเจ้ารีบฆ่านางแล้วยังจะมัวพูดพร่ำบ้าบออะไรอยู่คุณชายเหวินสั่งให้เจ้าคุ้มครองข้านี่เจ้าคุ้มครองแบบนี้หรือระวังเจ้าตัวไว้ให้เองให้ดีข้าจะฟ้องคุณชายเล่นงานเจ้าให้น่าดู อีหูหยินบทขยี้ฝ่าเท้าลงบนแขนนางจนหวังหลิงเจียวร้องโอ้โหเดี๋ยวร่ำไห้ออกมาเหวินจูหลิวขมวดคิ้วเขารับคำบัญชาจากเหวินรั่วหานให้คอยคุ้มกันเหวินเฉาเดิมทีเขาไม่ได้ชอบนิสัยเหวินเฉาอยู่แล้วแต่ใครจะรู้ว่าเรื่องแย่ที่สุดหามีไม่มีแต่จะแย่กว่าเหวินเฉาดันส่งเขามาคุ้มกันหวังหลิงเจียวสตรีนางนี้มารยาสาไถโง่เง่าเบาปัญญามีหนำซ้ำยังมีจิตใจชั่วช้าเลวทรามสร้างความขุ่นเคืองใจให้เขาเป็นถึงที่สุดแต่ถึงขุ่นเคืองใจก็ไม่อาจขัดขืนคำสั่งของเวินรั่วหานกับเหวินเฉาด้วยการบีบคอนางให้ตายได้โชคดีที่หวังหลิงเจียวก็ชิงชังเขามากที่สั่งให้เขาคอยติดตามอยู่ห่างๆหากนางไม่เรียกก็ไม่ต้องเสนอหน้าให้เห็นนะเมื่อตาไม่เห็นก็ไม่รำคาญใจเหมือนกันแต่เวลานี้ชีวิตของนางหญิงนางนี้จะสูญสลายอยู่รอมร่อหากเขานิ่งดูดายเหวินเฉาจะต้องฟาดหัวฟาดหางไม่ยอมเลิกถ้าหากเหวินเฉาจองเวรไม่เลิกเหวินรั่วหานก็ไม่ทางยอมยุติง่ายๆเหวินจูหลิวเอ่ยว่าล่วงเกินแล้ววชิระม่วงทะยานออกไปพร้อมกับที่อีหูหยินตวัดลั่นยังตีหน้าซื่ออยู่อีกหมินเหวินจูหลิวเงื้อฝ่ามือใหญ่ คว้าวชิระม่วงไว้โดยไม่สนใจสักนิดตอนว วชิระม่วงแปรสภาพเป็นแส้จะมีกระแสปราณหล่อเลี้ยงพลังของกระแสปราณอาจมากหรือน้อยทำให้ร้ายแรงถึงตายหรือไร้ผลอันใดก็ได้ขึ้นอยู่กับตอนควบคุมของผู้เป็นนายทั้งนั้นอีหูหยินมีจิตคิดสังหารแต่แรกนางต้องการสังหารสุนัขสกุลเหวินฝูงนี้ให้สิ้นซากผนวกกับความพรั่นพรึงที่มีต่อเหวินจูหลิวด้วยเหตุนี้กระแสปราณจึงดุดันถึงสิบสองส่วนทว่าศัตรูกลับคว้ามันไว้โดยไม่เปลืองแรงแม้แต่น้อย จบตอนนะครับขอบคุณ